สวัสดีครับมาพบกับหม่อนม่อนชาแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนอ่านเรื่อง The Graveyard Book นะครับ ผจญในสุสานนะครับ เรื่องนี้เป็น นีล ไกแมน เป็นคนเขียนนะครับ ส่วนลมตะวันแปล ครับ ก็ พระเอกก็จะเป็นคนนี้ครับ เด็กเด็กคนนี้ชื่อว่า Nobody หรือบอทนะครับ เป็นเด็กชายธรรมดา แล้วก็จะมีบุคคลคนหนึ่ง ไม่รู้เป็นคนนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเหมือนทำอาชีพเป็นฆาตกรนะครับ ก็จะมาฆ่าเด็ก ชายฆ่าครอบครัวของเด็กชายแล้วฆ่าได้ด้วยนะ แต่เด็กชายนี่ คลานหนีไปในสุสานได้ แล้วพวกเราภูตผีนี่ก็จะมาแบบ มาเลี้ยงดูอะเลี้ยงดู เด็กชาย เหมือนลูก เลี้ยงดูช่วยกันเลี้ยงดูทั้งภูตแล้วก็ผีนะครับ เด็กชายเลยมีพลังวิเศษตรงที่ ถ้าเกิดอยู่ในสุสานจะล่องหนได้นะครับ แล้วในสุสานไม่ได้มีแค่นั้นนะ มันมีแบบหอคอยอะไรด้วยที่มันแบบรกร้าง ก็เป็นแฟนตาซีนะ แล้ววันหนึ่งเด็กชายก็มีเพื่อนเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปชอบเล่นด้วยกันเสมอนะครับ แล้วแจ็คคือคนฆาตกรเนี่ยแจ็คชื่อว่าแจ็คนะครับ แจ็คนี่ก็คิดจะฆ่าเด็กชายให้ได้เลยทำยังไงดีล่ะปรึกษากับพวกเพื่อนๆ แล้วแจ็คก็คิดวิธีได้ เลยไปหลอกเด็กหญิง ว่าแล้วก็เหมือนเรียกว่าอะไรดีอะ ทำเป็นเหมือนตัวเองเป็นเพื่อนที่ดีก็ มาคุยกันทุกวันเลยอะครับจนวันหนึ่งก็ถามเด็กหญิงว่ามีเพื่อนอีกไหม จากนั้นเด็กก็บอกว่ามีแล้วก็ชื่อบอส แล้วก็เป็นเด็กที่ไอ้เจ้าแจ็คนี่มันตามหาอยู่พอดี มันก็ วางแผนล่อให้เด็กหญิงล่อบอสนี่มาที่บ้าน จากนั้นก็ เจ้าแจ็คนี่ก็ซ่อนอยู่หลังประตูแล้วก็บุกออกมานะครับ โดยครอบครัวของเด็กชายก็ไม่มีใครรู้เลยว่าบอสหายไปนะครับ แล้วก็ จะมีการผจญภัยหลาย ๆ อย่างเจอหมาป่าวิญญาณ เจอต้นไม้อะไรเงี้ย และหลังจากที่บอส เจอแจ็คนะครับ ก็รู้สึกคุ้นตามากเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เด็กชายจะรอดหรือไม่ ก็ไปหาอ่านกันได้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ